สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด แฮชแท็กสมรสเท่าเทียม พุ่งติดเทรนด์อีกครั้ง หลังกระแสรัฐบาลโหวตคว่ำร่าง คนดังแห่จวก กรณีวันที่ สิบห้า มิถุนายน ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎร มีวาระการพิจารณาร่างกฎหมาย ประเด็นการให้สิทธิบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ ดำรงสถานะคู่สมรส หรือการสมรสเท่าเทียม ซึ่งจะมีร่างพระราชบัญญัติ พรบ ที่จะเข้าสู่การพิจารณา สี่ ฉบับ คือ หนึ่ง พรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ หรือร่างพรบสมรสเท่าเทียม เสนอโดยนายธัญวัฒน์กมลวงศ์วัฒน์ สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลกับคณะ โดยเป็นฉบับที่คณะรัฐมนตรีหรือครม.ขอรับไปพิจารณาก่อนรับหลักการ สอง ร่างพรบคู่ชีวิตที่ครม.เสนอ สาม ร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ครม.เป็นผู้เสนอ และ สี่ ร่างพรบคู่ชีวิตที่เสนอโดยนายอิสระเสรีวัฒนวุฒิ สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์และคณะ แต่กลับมีกระแสว่าวิปรัฐบาลจะมีมติคว่ำร่างพรบสมรสเท่าเทียมของพรรคก้าวไกล ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นจำนวนมากในโลกโซเชียล ส่งผลให้แฮชแท็กสมรสเท่าเทียมติดเทรนด์ทวิตเตอร์อีกครั้งทั้งนี้ได้มีผู้คนแสดงความคิดเห็นพร้อมติดแฮชแท็กกันอย่างกว้างขวาง อาทิ อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ก็ได้ทวิตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า สิทธิในความเท่าเทียมไม่อยากเรียกร้องในเรื่องเพศแล้ว ตอนนี้ขอเรียกร้องสิทธิความเท่าเทียมในความเป็นคนหน่อย แฮชแท็กสมรสเท่าเทียมวัชระสุขชุม หรือเจนนี่ปาหนัน ดารานักแสดงชื่อดัง ซึ่งได้ทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่า แฮชแท็กสมรสเท่าเทียม อะไรที่ไม่ได้ผลประโยชน์ก็คือปัดทิ้ง ไปดันคู่ชีวิตที่จดทะเบียนแบบเสียตังค์ งี้เหรอ นายจักริดโยมพยอม หรือครูทอมคำไทย ติวเตอร์สอนภาษาไทยชื่อดัง ก็ได้ทวีตข้อความผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวเช่นกัน ว่าที่ไม่ให้ผ่านสมรสเท่าเทียม เพราะกลัวเสียหน้าปะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ